เมืองแห่งธรรมะ สวนสาธารณะคู่ธานี เศรษฐกิจดีปลูกอ้อยหวาน งานจักสานเลื่องลือไกล ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอไชยวาน อำเภอไชยวานตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดอุดรธานี ห่างจากจังหวัด 62 กิโลเมตร ทิศเหนือติดกับอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี และอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ทิศตะวันออกติดกับอำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร ทิศใต้ติดกับอำเภอวังสามหมอ และอำเภอศรีธาตุ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอกู่แก้ว อำเภอไชยวานมีประชากรจำนวน 39,325 คน แยกเป็นชาย 19,713 คน หญิง 19,612 คน
อำเภอไชยวาน แบ่งเขตการปกครองเป็น 4 ตำบล 51 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล 2 แห่ง เทศบาล 3 แห่ง สถานศึกษาในระบบ 25 แห่ง วัดและสำนักสงฆ์ 25 แห่ง โบสถ์ 1 แห่ง
ด้วยไมตรีจิตและมิตรภาพของชาวอำเภอไชยวาน โดยการนำของนายสุกิจจา กิจรักษา นายอำเภอไชยวาน ขอต้อนรับทุกท่านมาสัมผัสเสน่ห์แห่งอำเภอไชยวาน ในด้านงานสาธารณสุข อำเภอไชยวานมีสถานบริการสาธารณสุขเครือข่าย ได้แก่ โรงพยาบาลไชยวาน เป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียง บริหารงานโดย นายแพทย์เอกชัยลีลาวงศ์กิจ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลไชยวาน มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งหมด 4 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแคน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำเลาะ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยยาง มีบุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอไชยวานทั้งหมด 43 คน ข้าราชการ 20 คน พนักงานกระทรวงสาธารณสุข 19 คน ลูกจ้างชั่วคราว 4 คน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอไชยวาน มีเจ้าหน้าที่ 5 คน ประกอบด้วย ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอไชยวาน ด้านบริหาร 1 คน นักวิชาการคอมพิวเตอร์ 1 คน นักวิชาการเงินและบัญชี 1 คน พนักงานทั่วไป 1 คน บริหารงานโดย นายอภิวัฒน์ ปิตุพงศ์ สาธารณสุขอำเภอไชยวาน
วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรด้านสุขภาพโดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม เพื่อประชาชนไชยวานสุขภาพดี พันธกิจ 1. บริหารจัดการระบบบริการสุขภาพอย่างมีธรรมาภิบาล 2. จัดระบบบริการสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ และครอบคลุมแบบไร้รอยต่อ
การปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความเชื่อถือ ความศรัทธา โดยใช้องค์ความรู้ของสหวิชาชีพที่มี ปฏิบัติงานในรูปแบบทีมสุขภาพ มุ่งพัฒนาการเป็นผู้นำองค์กรการเรียนรู้ บนพื้นฐานการบริการด้วยหัวใจ และจิตวิญญาณแห่งความเป็นมนุษย์
สวัสดีครับ ผมนายพิทยาวรรณสิริและ
นางสาวชลดาปิตุพงศ์ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอไชยวานค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็จะพามาเยี่ยมชมที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอไชยวานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาชมทั้งด้านภายนอกและภายในอาคารไปชมกันเลยค่ะ
ครับสำหรับบริเวณอาคารด้านนอกของเรานะครับ ก็จะแบ่งที่จอดรถเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ มีที่จอดรถยนต์ มีที่จอดรถผู้พิการ และมีที่จอดของรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมใกล้กันเลยค่ะ ไปเลย
ครับหลังจากที่เราพาไปตะลอนทัวร์บริเวณด้านนอกของอาคารแล้วนะครับ เราก็จะพาไปเยี่ยมชมบริเวณด้านในของสำนักงานของเรานะครับ ไปกันเล
ไปกันเลยค่ะ
ย ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้น 2 ของสำนักงานเราแล้วนะครับ เราก็จะเจอห้องประชุมใหญ่นะครับ ชื่อห้องประชุมว่าห้องประชุมร่มทองกวาวนะครับ เข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ สำหรับห้องประชุมใหญ่ของเรานะคะ เราก็จะเอาไว้ใช้นะคะ เวลาประชุมที่จำนวนคนเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นประชุมประจำเดือน ประชุมอสม หรือว่าประชุมหัวหน้าส่วนราชการอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ ในส่วนของด้านหน้าห้องประชุมใหญ่ของเรานะคะ ก็จะมีห้องน้ำแยกสัดส่วนเป็นชัดเจนว่าจะเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ เสร็จแล้วเราไปชมด้านล่างอาคารของเรากันเลยไปเลยค่ะ
ครับสำหรับบริเวณชั้นล่างของอาคารเรานะครับ เราก็จะเจอห้องประชุมทองอุไรนะครับ เป็นห้องประชุมเล็กนะครับ
การใช้ห้องประชุมเล็กของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นการประชุมทางไกลประชุม Zoom conference อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีการประชุมงานกลุ่มย่อยอย่างนี้นะคะ ส่วนบรรยากาศข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างนะครับ เราก็จะมีห้องน้ำผู้พิการนะครับ
แล้วก็ห้องน้ำหญิงอีกหนึ่งห้องค่ะ และนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นมุมดับกระหายคลายร้อนของเจ้าหน้าที่เรานะคะ ก็จะมีนี่เลยดู กาแฟโอวัลตินมีบริการนะคะ บริการทุกระดับประทับใจค่ะ
แวบและแล้วนะครับเราก็มาถึงห้องไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือห้องสำนักงาน
ห้องสำนักงานค่ะ
แล้วเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ
ไปเลย
การดำเนินงานตามมาตรฐานสสอดีเด่น จากหลักการที่มุ่งเน้นมาตรฐานในการให้บริการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอไชยวาน ได้มีการปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกให้มีความมั่นคง สะอาด และเป็นสัดส่วนได้มาตรฐาน โดยมีห้องทำงานแยกเป็นสัดส่วน มีมุมพักผ่อนของเจ้าหน้าที่ ด้านงานสารบรรณมีการปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช 2526 ฉบับแก้ไข มีทะเบียนรับส่งหนังสือผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถตรวจสอบได้ มีการจัดตั้งและมีการเก็บรักษาบัญชี กลุ่มแฟ้ม มีรหัสแฟ้ม ชื่อแฟ้ม และแยกหมวดหมู่ให้สะดวกต่อการค้นหา ด้านการเงินและการบัญชี มีการปฏิบัติตามระเบียบการเงินการคลังที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้อง มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน มีแผนเงินบำรุงที่ได้รับการอนุมัติ มีสมุดคุมการเบิกจ่าย และการจ่ายเช็คเป็นปัจจุบัน มีเอกสารเบิกจ่ายเงินงบประมาณ และเงินนอกงบประมาณ มีแฟ้มรวบรวมระเบียบการเงิน ด้านการบริหารงานพัสดุ มีคำสั่งแต่งตั้งหัวหน้าพัสดุ และเจ้าหน้าที่พัสดุ มีการปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ ปีพุทธศักราช 2535 และฉบับปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม มีแผนจัดหาและลงทะเบียนคุมพัสดุ ทะเบียนการเบิกจ่าย และการซ่อมบำรุงที่เป็นปัจจุบัน และควบคุมการใช้วัสดุให้มีประสิทธิภาพ มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี โดยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง และรายงานผลภายใน 30 วัน หลังสิ้นปีงบประมาณ ด้านการบริหารที่ดินและสิ่งก่อสร้าง มีทะเบียนคุมที่ดินและสิ่งก่อสร้างที่ถูกต้องตามระเบียบ และเป็นปัจจุบัน มีการปรับปรุงซ่อมแซมให้มีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย ด้านการรักษาความปลอดภัยส่วนราชการ มีการจัดทำเวรยาม มีการบันทึกเหตุการณ์ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อป้องกันทรัพย์สิน และลดเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในหน่วยงานราชการ ด้านการบริหารงานบุคคล มีสำเนากพ.7 ของข้าราชการทุกคน มีคำสั่งมอบหมายงาน มีทะเบียนคุมวันลา สำเนาใบลา ทะเบียนผู้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สำเนาคำสั่ง แฟ้มสำเนาการขออนุญาตไปราชการ
ด้านการพัฒนาบุคลากร มีแผนงานเพื่อพัฒนาบุคลากรประจำปี และโครงการอบรมการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ได้ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล มีหลักเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติราชการ มีประชุมคณะกรรมการและประกาศผลพิจารณา ด้านการตรวจสอบภายในและ ITA ได้ปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการตรวจสอบภายในของส่วนราชการ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน มีการสรุปผลตรวจสอบภายใน และจัดเก็บเอกสารแฟ้มแยกหมวดหมู่ชัดเจน ด้านงานแผนงานยุทธศาสตร์ มีการวิเคราะห์ข้อมูล โดยใช้วิธี SWOT Analysis ในการจัดทำแผนงานโครงการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจร่วมกัน มีการจัดทำแผนประจำปี มีแผนงบลงทุน มีแผนงานยุทธศาสตร์อำเภอ มีแผนดำเนินงานแยกรายกิจกรรม มีการนิเทศและติดตามแผนปฏิบัติงาน ด้านการสื่อสารและเชื่อมโยงข้อมูล มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลรับส่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ระบบไลน์ และยังมีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อประชาสัมพันธ์อิเล็กทรอนิกส์ ภายในหน่วยงาน มีการพูดคุยประชุมกลุ่มย่อยชี้แจงงานอย่างสม่ำเสมอ ด้านงานพัฒนาวิชาการ มีการส่งเสริมให้บุคลากรทำนวัตกรรมชุมชนด้านสุขภาพ การทำวิจัยแบบ R2R ในสถานบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ผ่านเกณฑ์รพสตติดดาว ด้านงานสนับสนุนบริการและเวชปฏิบัติ งานนโยบายและยุทธศาสตร์กระทรวง ประกอบด้วย งาน NCD มีบริการที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐานคลินิก NCD ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง 4 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแคน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำเลาะ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยยาง โดยมีทะเบียนกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเสี่ยง กลุ่มป่วยจำแนกราย มีการสรุปผลดำเนินงานย้อนหลัง 3 ปี มีแผนงานโครงการ การติดตามสรุปและประเมินผล มีแนวทางส่งต่อผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูง ให้กลับไปใช้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้าน มีแผนการคัดกรองเบาหวานและความดันโลหิตสูงในประชากรกลุ่มเป้าหมายในทุกๆ ปี ด้านงานสุขภาพจิตและยาเสพติด มีการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการจัดโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด และติดตามผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด มีแผนงานโครงการระดับอำเภอ มีศูนย์คัดกรองทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และมีการประกวด To be Number One Dance Style ในระดับอำเภอ งานคุ้มครองผู้บริโภคและอาหารปลอดภัย มีการดำเนินงานตรวจสอบความปลอดภัยของสถานที่จำหน่ายอาหาร และน้ำบริโภคตามมาตรฐานอาหารปลอดภัย ได้มาตรฐานสะอาดรสชาติอร่อย Clean Food Good Taste มีการรวบรวมด้านสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัยไว้อย่างครบถ้วน มีการดำเนินงานตามนโยบายด้านอาชีวอนามัยอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการในการแก้ไขข้อร้องเรียน ให้เป็นไปตามข้อบัญญัติท้องถิ่นและพรบสาธารณสุขในพื้นที่
การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ.ไชยวาน โดยการนำของนายสุกิจจา เกียรติรักษา นายอำเภอไชยวาน โดยมีประเด็นพชอ.ระดับอำเภอไชยวาน ได้แก่ 1. การดูแลผู้สูงอายุ ภาวะพึ่งพิงและด้อยโอกาส 2. ความปลอดภัยทางถนน 3. การป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก 4. To be number one และ 5. บำบัดผู้ป่วยจิตเวช สารเสพติด
ทีมงานสาธารณสุขอำเภอไชยวาน มีความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะพัฒนางานตามวิสัยทัศน์ที่กำหนด คือมีการจัดการระบบสุขภาพที่ดี ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง ประชาชนชาวไชยวานมีสุขภาพดี และจะสนองนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน และท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ท่านดรนายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลา ที่มีนโยบายเร่งรัด 4 เรื่อง แก้ปัญหา 2 ด้าน วางรากฐาน 8 ทิศ สร้างเศรษฐกิจ 2 งาน โดยจะประยุกต์ใช้ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะให้ประชาชนได้มีการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ มีการดูแลสุขภาพตนเอง มีความเป็นอยู่แบบพอเพียง และลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่จะทำให้เจ็บป่วย กระตุ้นให้พี่น้องประชาชนได้สร้างภูมิคุ้มกันตนเองดังกล่าว เพื่อที่จะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนครับ